จริง ๆ ตอนเจอกันนี่เจอกันหลายเดือนเขาอะมองผม
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้สนใจ แต่เหมือนกับว่าเรามีงานที่จะต้องไปด้วยกัน ก็เลยเดินไปทัก
อ๋ออ๋อ
ก็เลยได้คุยกันครั้งแรก
สมมุติเราไม่มีบิวกิ้นอยู่ในห้องนี้พีพีอยากพูดว่าอะไร
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาอยากคุยมั้งเขาเลยเดินมาทัก
Monday มันดีเอกกี้อ้อม
Monday มันดีเอกกี้อ้อม ใช่ไหมตอนที่เราทำงานด้วยกันครั้งแรกตอนนั้นเป็นยังไงทำงานอยู่ด้วยกันช่วงเวลายาวแค่ไหน
ที่จริงรู้จักกันมาจะห้าปีแล้วครับ
อ๋อ รู้จักกันก่อนที่จะเล่น My Ambulance
ใช่ก่อนจะเข้านาดาวด้วย
ใช่ครับใช่
เจอกันครั้งแรกใครเห็นใครก่อน
เขาเห็นผมอะ
เขาเห็นผมกัน
อันแน่ตกลงใครเห็นใคร
เขาเห็นผม
แต่
แล้วผมเห็นเขาไหม
ไม่เห็น
เขาเห็นผม
เออแต่เรากัน
เดี๋ยวก่อน ทำไมชีวิตจริงมันเหมือนหมอเต่ากับทิวขาวเลย
มา
รู้สึกถูกชะตาไหมว่าคนนี้เราจะได้มีโอกาสทำงานกับเขาเราจะกลายมาเป็นเพื่อนเขาวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตด้วยกันกับเขา
เออ มีแบบ
จริง ๆ ตอนเจอกันนี่เจอกันหลายเดือนนะครับ
อืม
แค่เจอกันแล้วก็มองหน้า ผมไม่ได้มองหน้าด้วยเขาอะมองผม แล้วผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็แต่เหมือนกับว่าเขามาอยู่ในนาดาว เรามีงานเหมือนเป็นเวิร์กช็อปที่จะต้องไปด้วยกัน ผมก็เลยเหมือนกับว่า
ก็เลยมาทักก่อน
ผมก็เลยเดินไปทักว่า เอ้ยเดี๋ยวจะต้องไปนี่ใช่ไหมผมก็แบบทำความรู้จักไว้ก่อน
อ๋อ
ก็เลยได้คุยกันครั้งแรก
อ๋อ
แอบเห็นหน้าตาแบบแบบเอาสิพูดไปเลยเออ
อืม <laughs>
สมมุติเราไม่มีบิวกิ้นอยู่ในห้องนี้พีพีอยากพูดว่าอะไร
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาอยากคุยมั้งเขาเลยเดินมาทัก
เป็นไงตอนที่แบบได้เล่นซีรีส์ <laughs> แล้วเป็นคู่จิ้น สุดท้ายก็แฟนคลับ
ครับ
โอ้โหท่วมท้นนะ
ก็รู้สึกดีใจครับเหมือนแฟนๆอย่างเงี้ยเขาคอย support เราตลอดเอาจริงๆไปถ่ายซีรีส์เรื่องเนี้ยคือเหนื่อยมากๆแล้วคือพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆพอผลงานมันออกมาแล้วแฟนคลับชอบแล้ว feedback มันดีเงี้ยเราก็หายเหนื่อยเนาะเราก็ดีใจกันเหมือนสิ่งที่เราตั้งใจไปอ่ะมันเห็นผลแล้วว่าทุกคนชอบทุกคนรัก
บิวกิน
จริง ๆ คล้ายๆกันนะครับ จริงๆคำตอบนี้มันเป็นคำตอบที่ผมตอบ แต่ว่าเขาลอกไปแล้ว
โอ้
นี่ไงตลอด
เนี่ย
อืมอยาก
อ่ะ
เนี่ย
ชนะ
เนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเราเราเนี่ยมีปัญหาอะไรกับเขา
เปล่าแล้วรักเขารักเขาเออ
อ๋อรักเขาอ่ะเนาะ
อืมอื
รักเขารักเขา
ม
เออใครแกล้งใครก่อน
เขาชอบแกล้งผม
เนี่ยเนี่ยชอบเนี่ยหันไปแล้วนี่ก็แบบเนี่ยตาเหลือกตลอดอะ
ไหนๆพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยแปลรักฉันด้วยใจเธออืม
ไปถ่ายไปทั้งหมดใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตครับ
กี่เดือนนะคะตอนนั้น
ประมาณเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งเกือบสองเดือนครับใช่
ทุกวันเจอกันเดือนครึ่งสองเดือน
ทุกวันนะ
ทุกวันครับ
ก็คือไม่ได้กลับมากรุงเทพเลยอยู่
ไม่ได้กลับมาเลย
มันมันเป็นสองสองรอบครับ รอบแรกประมาณเดือนหนึ่งรอบสองนี่ประมาณ
อ่ะ
ครึ่งเดือน
อุ้ยดีเนาะได้ไปเที่ยวอ่ะ
ได้เที่ยวมั้ง
โอ้ไม่ไม่
อื
ไหมอ่ะ
ได้เที่ยวเลยครับ
ม
ถ่ายอย่างเดียว
<laughs> ถ่ายอย่างเดียวครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก Coming of Age ครับ
อ๋อมันเป็นซีรีส์เหมือนซีรีส์ชีวิตอะครับพี่บอสเขาเลือกช่วงชีวิตที่เหมือนกับว่า
มหก
มหกก่อนที่จะเข้ามหาลัยเลยครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นหัวเรียวหัวต่อนะ มีเขาเรียกว่า transition ของชีวิตหลายๆอย่างเหมือนกันเลย
สิ่งที่เราอยากรู้คือในวันเนี้ยในเด็กที่อายุประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดทำงานมาตั้งแต่สิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สิบแปดได้เคยคิดไหมคะว่าเราจะก้าวมาวันเนี้ย
การที่เรามาได้ทำตรงเนี้ยมันก็เหนือความคาดหมายนะครับมันเหมือนเป็นการที่ทำให้พีได้พัฒนาตัวเองได้ได้ได้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้ปรับทัศนคติตัวเองในหลายๆด้านให้มีความมั่นใจมากขึ้นให้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นถ้าเราไม่ได้มาทำอ่ะเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองในด้านนี้ด้วยซ้ำ
อืม
การออกจาก
ตก
comfort zone มันยากไหมคะ
อืม
ใช่ครับที่จริงยากนะครับแรกๆก็แบบไม่กล้าพูดเลยเขินมากไม่ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม ครับ
นี่เขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
งี้
อย่างที่บอกคือเราเราเหมือนโตมาด้วยกันแล้วเราเหมือนเราเห็นกันมาตลอดนะ
เออ
อืม
จริงๆผมว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไกลเลยอย่างแค่ปีที่แล้วไปโปรโมท รักสุดใจอย่างเงี้ยถ้าไปดูเทปที่เหมือนกับว่าเขาไปไปเดินสายโปรโมทเขาจะเป็นคนที่พูดแล้วแบบ
เออ ไง นี่พูดเยอะขึ้นเนาะเออ
เขาจะเป็นคนแบบ ไม่กล้าพูด พอเราได้ทำงานมากขึ้นเราได้เหมือนกับว่าเหมือน coming of age ของตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราก้าวข้ามมาอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เป็นเด็กที่มี
ความคิด
ความคิดแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงาน ก็ต้องยอมรับว่าอายุเท่านี้มันกำลังสนุกกับนู่นนี่เต็มไปเลยแต่
ทุกๆอย่าง
อืม
พอเราเข้ามาวงการนี้โอเคล่ะเรารู้ว่าเราได้รับอะไรตั้งเยอะแยะ แต่มันมีกฎกติกา มันมีกรอบบางอย่างที่มันบีบบังคับอยู่เหมือนกันอะแล้วอยู่กับมันได้ขนาดนี้เอาว่ามันก็ชื่นชมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำไปเรื่อยๆ
เนอะ
มีความสุขกับมันมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ได้แบบอย่างที่ตั้งใจ
นะ จ้ะ
มันเดย์มันดีเอกกี้อ้อม
Monday มันดีเอกกี้อ้อม